สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกัญญารัตน์ วัฒนะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับธนาคารกรุงเทพค่ะ สำหรับธนาคารกรุงเทพนะคะ ก็เป็นหนึ่งในธนาคารชั้นนำของประเทศไทยค่ะ ซึ่งมีชื่อเสียงในเรื่องของความมั่นคง และบริการที่หลากหลายรูปแบบ โดยมีสโลแกนดังนี้ค่ะ เพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้าน หัวข้อการนำเสนอนะคะ ก็จะมี หนึ่ง ประวัติธนาคารกรุงเทพ สอง วัตถุประสงค์ สาม โครงสร้างองค์กรและการบริหาร สี่ ผลิตภัณฑ์และบริการ ห้า การขยายธุรกิจและกลยุทธ์การตลาดของธนาคารกรุงเทพ หก การใช้เทคโนโลยีในธนาคารกรุงเทพ เจ็ด การพัฒนาบุคลากรและวัฒนธรรมองค์กร แปด ทิศทางและอนาคตของธนาคารกรุงเทพ เก้า อัตราดอกเบี้ย สิบ สรุปค่ะ ประวัติธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงเทพนะคะ ก่อตั้งขึ้นในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ค่ะ ได้ขยายเครือข่ายสาขาไปทั่วประเทศไทยเลยค่ะ รวมทั้งในจังหวัดกำแพงเพชร โดยสาขานครชุม มีบทบาทในการให้บริการแก่ทั้งบุคคลธรรมดาและธุรกิจในท้องถิ่นค่ะ ก็อย่างเช่น บริการฝากเงินและถอนเงิน การขอสินเชื่อ บริการทางการเงินสำหรับธุรกิจ การซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ ก็จะมี หนึ่ง ศึกษาประวัติความเป็นมาและการพัฒนาของธนาคารกรุงเทพ สอง วิเคราะห์ภาพรวมทางการเงินของธนาคารกรุงเทพในปัจจุบัน สาม นะคะ ประเมินกลยุทธ์ทางธุรกิจและทิศทางในอนาคต เพื่อดูว่าธนาคารกรุงเทพเนี่ยมีแผนการขยายธุรกิจและปรับตัวอย่างไรในยุคที่เทคโนโลยีกำลังมีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรมการเงิน สี่ ค่ะ ตรวจสอบความรับผิดชอบต่อสังคมหรือ ซี เอส อาร์ นะคะ เพื่อพิจารณาว่าธนาคารกรุงเทพมีบทบาทอย่างไรในด้านการช่วยเหลือสังคม และการสนับสนุนโครงการต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมค่ะ โครงสร้างองค์กรและการบริหาร หนึ่ง โครงสร้างองค์กรของธนาคารกรุงเทพ ก็จะมีคณะกรรมการธนาคาร ผู้บริหารระดับสูง อย่างเช่น ประธาน รองประธาน ผู้ช่วยกรรมการ หน่วยงานธุรกิจหลักนะคะ ก็จะมีอย่างเช่น ธุรกิจลูกค้าบุคคล ธุรกิจลูกค้าธุรกิจ ธุรกิจธนาคารเพื่อการลงทุน ธุรกิจธนาคารระหว่างประเทศ สำหรับฝ่ายสนับสนุนและหน่วยงานต่างๆนะคะ ก็อย่างเช่น ฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ ฝ่ายการเงิน ฝ่ายทรัพยากรบุคคล ฝ่ายกฎหมายค่ะ สอง แนวทางการบริหารจัดการ ก็จะมีการบริหารความเสี่ยงค่ะ อย่างเช่น ความเสี่ยงด้านเครดิต ความเสี่ยงด้านตลาด ความเสี่ยงทางการเงิน สำหรับการใช้เทคโนโลยีในการพัฒนานะคะ ก็จะมีในเรื่องของระบบธนาคารดิจิทัล ระบบโมบายแบงกิ้งและ เอ ไอ ค่ะ ก็จะมีการพัฒนาทรัพยากรบุคคล และการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่งค่ะ ผลิตภัณฑ์และบริการนะคะ หนึ่ง การให้บริการทางการเงิน ก็จะมีในส่วนของสินเชื่อส่วนบุคคลค่ะ ก็อย่างเช่น สินเชื่อส่วนบุคคลไม่มีหลักประกัน สินเชื่อไฟแนนซ์ บัตรเครดิตค่ะ อย่างเช่น บัตรเครดิตทั่วไป บัตรเครดิตสิทธิประโยชน์พิเศษ แล้วก็บัตรเครดิตผู้ที่มีรายได้สูงค่ะ แล้วก็จะมีบริการออมทรัพย์ อย่างเช่น บัญชีออมทรัพย์ บัญชีฝากประจำ บัญชีเพื่อการลงทุนค่ะ สอง ให้บริการธนาคารดิจิทัล ก็จะมีในส่วนของบริการธนาคารออนไลน์ หรือบัวหลวง iBanking นะคะ สำหรับบัวหลวง iBanking ก็จะมีเมนูในการทำธุรกรรมดังนี้ค่ะ อย่างเช่น การโอนเงิน จ่ายบิล ตรวจสอบยอดบัญชี ซื้อกองทุน หรือเปิดบัญชีใหม่ และการให้บริการผ่าน คิว อาร์ Code หรือพร้อมเพย์นะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้เงินสดค่ะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ทันที ทั้งรวดเร็วและทันใจดีค่ะ สาม บริการสำหรับลูกค้าบุคคลและธุรกิจนะคะ หนึ่ง บริการสำหรับลูกค้าบุคคล ก็จะมีในส่วนของสินเชื่อบุคคล ก็อย่างเช่น สินเชื่อบ้าน สินเชื่อส่วนบุคคล หรือบัตรเครดิตค่ะ รวมถึงการลงทุนต่างๆค่ะ ก็อย่างเช่น กองทุนรวม กองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ ค่ะ สำหรับการประกันชีวิตนะคะ ก็จะบริการผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตที่หลากหลายเลยค่ะ รวมถึงบัตรเครดิตต่างๆด้วยค่ะ แถมยังมีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าส่วนบุคคลด้วยค่ะ สอง บริการสำหรับลูกค้าธุรกิจ ก็จะมีสินเชื่อเพื่อธุรกิจก็อย่างเช่น สินเชื่อหมุนเวียน หรือสินเชื่อเพื่อการลงทุนค่ะ สำหรับบริการการเงินระหว่างประเทศนะคะ ก็คือการให้บริการโอนเงินข้ามประเทศ หรือการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศค่ะ แล้วก็จะมีบริการการบริหารจัดการเงินสด ก็คือการที่บริหารรายรับและรายจ่ายเงินค่ะ รวมถึงบัตรธุรกิจต่างๆ อีกมากมายด้วยค่ะ การขยายธุรกิจและกลยุทธ์การตลาดของธนาคารกรุงเทพ หนึ่ง การขยายสาขาภายในประเทศและต่างประเทศนะคะ ก็จะมี หนึ่ง สาขาภายในประเทศ การขยายบริการทางดิจิทัล เช่น Mobile Banking และ Internet Banking ค่ะ เพื่อที่เราจะลดต้นทุนและเพิ่มความสะดวกในการให้บริการลูกค้าค่ะ สอง สาขาต่างประเทศนะคะ ก็อย่างเช่น อินโดนีเซีย มาเลเซีย เวียดนาม และจีนค่ะ สอง กลยุทธ์การตลาดที่ธนาคารกรุงเทพใช้ในการดึงดูดลูกค้านะคะ ก็คือการตลาดที่เน้นลูกค้าเป็นศูนย์กลางค่ะ ก็อย่างเช่นบริการสินเชื่อที่ยืดหยุ่นสำหรับลูกค้ารายย่อย การใช้เทคโนโลยีเพื่อการตลาด เช่นการโฆษณาผ่านโซเชียลมีเดีย หรือการใช้แอปพลิเคชันมือถือนั่นเองค่ะ การสร้างความน่าเชื่อถือและความสัมพันธ์ระยะยาว แล้วก็มีโปรโมชั่นและข้อเสนอพิเศษค่ะ ก็อย่างเช่น บัตรเครดิตหรือสินเชื่อส่วนบุคคลค่ะ สำหรับการใช้เทคโนโลยีในธนาคารกรุงเทพนะคะ หนึ่ง การพัฒนาและการใช้เทคโนโลยีทางการเงินหรือ ฟินเทค นะคะ ก็คือการใช้ระบบอัตโนมัติในการให้บริการ อย่างเช่นการอนุมัติสินเชื่อผ่านระบบอัตโนมัติ การใช้ เอ ไอ และ Big Data อย่างเช่นการคัดกรองลูกค้าสำหรับสินเชื่อที่เหมาะสม บล็อกเชน เพื่อเพิ่มความโปร่งใสและความปลอดภัยในการทำธุรกรรมทางการเงินค่ะ สอง การใช้แอปพลิเคชันมือถือและบริการธนาคารออนไลน์นะคะ แอปพลิเคชันบัวหลวง Mobile Banking เช่น การโอนเงินการชำระบิล การเปิดบัญชีออมทรัพย์ การตรวจสอบยอดคงเหลือ คิว อาร์ Code พร้อมเพย์สำหรับการชำระเงินที่ง่ายและรวดเร็วค่ะ แล้วก็การเปิดบัญชีออนไลน์ สามารถเปิดบัญชีได้ง่ายๆ โดยผ่านแอปพลิเคชันบัวหลวง Mobile Banking ได้เลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปสาขาเลยค่ะ สาม ความปลอดภัยในการทำธุรกรรมทางการเงิน ผ่านช่องทางดิจิทัลนะคะ ก็จะมีการยืนยันตัวตน อย่างเช่น การใช้รหัสผ่าน Password หรือรหัส โอ ที พี ที่ส่งมาจาก เอส เอ็ม เอส การตรวจสอบความปลอดภัยแบบเรียลไทม์ การใช้เทคโนโลยี เช่น ลายนิ้วมือหรือสแกนใบหน้า การรักษาความปลอดภัยในระบบคลาวด์ ธนาคารกรุงเทพใช้ระบบคลาวด์ที่มีการรักษาความปลอดภัยค่ะ การพัฒนาบุคลากรและวัฒนธรรมองค์กร หนึ่ง การฝึกอบรมและพัฒนาบุคลากรของธนาคารกรุงเทพนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการฝึกอบรมทักษะด้านการเงินและธนาคาร การพัฒนา leadership หรือ soft skill ก็อย่างเช่น การจัดการทีม การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ การแก้ปัญหา สำหรับการพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีหรือ digital skill นะคะ ก็อย่างเช่น การใช้ระบบการเงินออนไลน์หรือ Mobile Banking ค่ะ สอง วัฒนธรรมองค์กรและการส่งเสริมค่านิยมภายในธนาคารนะคะ ก็คือการให้ความสำคัญกับลูกค้าค่ะ การมีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม และการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ สาม การจัดการความหลากหลายทางวัฒนธรรมในองค์กรนะคะ ก็คือการเปิดโอกาสให้กับบุคลากรจากทุกภูมิหลังทางชาติพันธุ์ ศาสนา หรือเพศ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานและสามารถเติบโตในองค์กรค่ะ การจัดการกับความแตกต่างทางวัฒนธรรม โดยการฝึกอบรมและสร้างความเข้าใจในความหลากหลาย เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ การส่งเสริมความเสมอภาคในการพัฒนาอาชีพ โดยที่เราไม่คำนึงถึงเพศ ชาติพันธุ์ หรือความเชื่อทางศาสนาค่ะ ทิศทางและอนาคตของธนาคารกรุงเทพ หนึ่ง แผนยุทธศาสตร์ในอนาคตนะคะ ก็คือการขยายบริการดิจิทัล อย่างเช่น Mobile Banking หรือ Online Banking นะคะ สำหรับการลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆ ธนาคารกรุงเทพก็จะวางแผนที่จะลงทุนในฟินเทคค่ะ เพื่อที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินใหม่ๆ ที่รองรับความต้องการของลูกค้าทุกกลุ่มค่ะ แล้วก็การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินก็อย่างเช่น การสนับสนุนโครงการ Smart Banking และการพัฒนาโครงข่ายการเงินดิจิทัลค่ะ สอง การเตรียมตัวรับมือกับการแข่งขันในอุตสาหกรรมการเงินนะคะ ก็คือการสร้างความเป็นเลิศทางด้านการบริการลูกค้าด้วยการพัฒนาบริการที่ตอบโจทย์ลูกค้าทั้งในด้านการเงิน และการเข้าถึงบริการอย่างรวดเร็วค่ะ การใช้ข้อมูลและการวิเคราะห์ Big Data เพื่อมอบประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าค่ะ การพัฒนาผลิตภัณฑ์การเงินที่หลากหลาย เพื่อตอบสนองความต้องการที่เปลี่ยนไปของลูกค้าค่ะ สาม การรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีและตลาดนะคะ ก็คือธนาคารกรุงเทพจะต้องเตรียมความพร้อมรับมือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีและตลาดที่รวดเร็วค่ะ โดยที่จะมีแผนในการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ ก็อย่างเช่น บล็อกเชน เอ ไอ และเทคโนโลยีคลาวด์เพื่อรองรับการเติบโตในอนาคตค่ะ หัวข้อต่อมานะคะ อัตราดอกเบี้ย สำหรับดอกเบี้ยเงินฝากนะคะ ก็จะมีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ค่ะ อัตราดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ แต่จะขึ้นอยู่กับยอดเงินฝากด้วยนะคะ แล้วก็จะมีบัญชีเงินฝากประจำแบบพิเศษค่ะ อาจมีอัตราดอกเบี้ยสูงกว่าในบางช่วงเวลาและโปรโมชั่นค่ะ รวมถึงบัญชีเงินฝากประจำ อัตราดอกเบี้ยจะสูงกว่าเงินฝากออมทรัพย์ โดยอาจมีอัตราดอกเบี้ยตั้งแต่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง สองจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ขึ้นอยู่กับระยะเวลานะคะ ก็อย่างเช่น สาม เดือน หก เดือน หรือ หนึ่ง ปีค่ะ ต่อมานะคะ ดอกเบี้ยเงินกู้ สำหรับดอกเบี้ยเงินกู้ก็จะมีในส่วนของสินเชื่อบุคคลค่ะ อัตราดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ แต่จะขึ้นอยู่กับประเภทและเงื่อนไขของสินเชื่อค่ะ แล้วก็จะมีสินเชื่อบ้าน อัตราดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้าศูนย์ ถึง เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ โดยจะขึ้นอยู่กับประเภทของสินเชื่อและระยะเวลาผ่อนชำระค่ะ สุดท้ายนะคะ สินเชื่อรถยนต์ อัตราดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง เก้าจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ อัตราดอกเบี้ยบัตรเครดิตนะคะ อัตราดอกเบี้ยบัตรเครดิตของธนาคารกรุงเทพมักจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ แต่จะขึ้นอยู่กับประเภทบัตรและการใช้งานนะคะ หมายเหตุนะคะ อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามนโยบายของธนาคารและตามสภาวะตลาดทางการเงินค่ะ สรุปนะคะ ธนาคารกรุงเทพก็เป็นธนาคารที่ให้บริการหลากหลายเลยค่ะ ทั้งในด้านการเงินส่วนบุคคลและธุรกิจ พร้อมกับการพัฒนาแอปพลิเคชันที่ให้ลูกค้าสามารถทำธุรกรรมได้สะดวกรวดเร็วค่ะ สำหรับธนาคารกรุงเทพนะคะ ก็เป็นหนึ่งในธนาคารที่มีความแข็งแกร่งทั้งในด้านการเงินและการให้บริการทางการเงินค่ะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ